เคนทาโร ซากาฮูจิ เกิดเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ค.ศ. 1991 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นักแสดงและนายแบบชาวญี่ปุ่น เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยอาชีพนายแบบจากการชนะการประกวดในปี ค.ศ. 2010 ด้วยความสูงถึง 183 เซนติเมตร และบุคลิกที่โดดเด่นทำให้เขากลายเป็นนายแบบแถวหน้าของวงการแฟชั่นญี่ปุ่นในเวลาอันรวดเร็ว เส้นทางในวงการบันเทิง เคนทาโร ซากาฮูจิ หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะนายแบบ เคนทาโร่ได้เริ่มเบนเข็มเข้าสู่เส้นทางการแสดง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขากลายเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว จากนั้นก็ได้รับโอกาสในการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากบทบาทริคุง ฮาเซกาวะ ในภาพยนตร์แนวโรแมนติกแฟนตาซีเรื่อง The Hundred Love with You ค.ศ. 2017 การแสดงที่เข้าถึงอารมณ์ของเขาสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างมาก ในปี ค.ศ. 2018 เคนทาโร่ได้รับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Tonight at Romantic Theater ในบทบาทของเคนจิ หนุ่มผู้มีความมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันในการเป็นผู้กำกับ บทนี้สะท้อนตัวตนของเขาได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้เขารู้สึกสัมผัสได้ถึงของตัวละครได้อย่างเต็มที่ เคนทาโร ซากาฮูจิ ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าเคล้าน้ำตา เนื่องจากผลงานส่วนใหญ่ของเขาสามารถเรียกน้ำตาจากผู้ชมได้เสมอ นอกจากภาพยนตร์ ยังมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาอีกมากมาย